ไปทางไหนเนี่ย
ซ้าย
ก่อนก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็มีนี่นี่ก็มีนี่
นี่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 มือปราบ มือปราบ มือปราบมาแล้ว
มือตัดมือตัด มือตัด
มือตัด
ตัดเป็น
มือปราบ สมัยก่อนมีลุงลอยนะมือเผานะ
มือตัด
อันนี้มือตัด
มือปราบทักษิณ
ทำร้ายตนเองมานานนัก
ย้อมผมขาว
ย้อมยาย้อมผมขาวหรือเปล่า
ย้อมค่ะ
ใช้ใช้ใช้ย้อมผม
ไม่เขาเรียกว่ายาผมขาว
อายุสี่หกก็ย้อมแล้ว
แน่
โดนแชร์
ติดเทรนด์นะเนี่ย
โดนแชร์ชาวม้อยเข้าหน่อยผม
อ๋อเหรอ
ลูกแชร์
ลูกลอยทิพย์สอ
สาเหตุที่ผมขาว
ลูกแชร์
ผมจะหมดไปหลายตังค์นะ
โอ้โห
เจ็ดล้านเหรอโอ้โหไม่น้อยนะ
โอ้โหเจ็ดล้อ ล้อละแสนแปด
อ๋อเขาเรียกเป็นล้อเหรอเนี่ย
แชร์น้ำมัน
แสนแปดก็น่าจะ เกือบเกือบเป็นล้าน
ตั้งแต่เราเป็นเด็กนะ
กว่า
ยุคนี้ก็
ก่อนนี่นะคะก็หลาย
โอ้โหผมขาว
แล้วออกจากคุกหรือยังตอนนี้
ติดคุกกี่ร้อยปี
เดี๋ยวไปดูเหอะพวกแชร์ที่
ลองหล่อศีลธรรม
โน่นโน่นโน่น
โอ้
นี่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 
นี่นี่ตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแวะได้นะ ไม่ได้กับพวกนี้แหละช่วยเข็น อ่ารอน้ำปุ่นแป๊บ
ไปล่อไหมไปล่อไหมอ่า อ้าวไป
ขาล้อขาล้อ
เด็กปุ่นขาเลาะ
รอได้รอได้
ขาล้อขาล้อ
เอาข้าวไปกินด้วย
นั่นกำลังมีมีดอกนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะต้นนั่นน่ะดอกลายดอกนั่นน่ะกำลังจูมเลยนั่นน่ะ
ดอกอะไร
ดอกกุหลาบอ่ะ กำลังจูมเลยนั่น
ไปฉลองวันเกิดเร็ว
พ่อโอ้
เฮ้เฮ้
เดี๋ยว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 สบงเข้า สบงเข้ารถเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้สึกเดี๋ยวจะรู้สึก
อะไร
มันม้วนออกมาจากตัวเลยนะ มันม้วนหลุด
ตายได้นะ
ดีดตายเลยอ่ะ
บีบตายเลย ขับเร็วๆ
ใครอ่ะที่ลงข่าวไปตอนนั้นนะที่ว่าไอ้มอเตอร์ไซค์เข้าไป
ตายเลย
อ้าวขาล้อขาล้อ
ไม่อิ่มนี่นานเนี่ย
มีฟันหรือยัง
มีมีสองแถวมีสองแถว
ขาล้อขาล้อ หนาวไหม
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม
ฟันสองสี่แล้ว
ฟันไหนเอาหนึ่งสองสาม
แถมลิ้น กินไม่อิ่มขัดจังหวะกินข้าว
จ่อนะ
เออ
ไม่เอาปกรณ์ด้วยล่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญ เลี้ยงเด็กมาสามคน
พาเอาพวกแมลง
โอ้เรือนี่เรือใครไปไหนนะ
แต่รุด
เรือเรานี่ค่ะ
อ๋อเรือเรา
ไปลอยอังคารที่ตู้
อ๋อ
เออแล้วเก็บกระดูกไว้หรือเปล่าน่ะ
เขาจะลอยแล้วนะรีบไปห้ามดิ
ขอขอกระดูกเข้าไปนะ โซดานั้นน่ะ กระดูกโซดา
พี่โซดาเก็บ
พอเขารับพอคุณรับรองแล้ว
เก็บเก็บ
เอาอาหาร อ่าเล่นอะไรกันเนี่ย
เป็นอะไรกัน
พอน
พ่อใหญ่
โอ้ยไม่หนาวเลยผู้ใหญ่
พ่อใหญ่ไม่หนาวเลยอ่ะ
ลมอย่างแรงเลย
พรไฟดับเมื่อวานนี่ใจหายใจคว่ำเนาะเกือบจอมืดเนาะ
อ๋อเหรอคะ
ดับกี่โมงท่าน
ไม่ยอมปล่อยไฟไป
ดับตอนไหนครับ
ดับตอนสายๆมืดทั้งห้องเลยอ่ะไฟจากปั่นก็ไม่มา
ก็เห็นนั่นน่ะเห็นตอนนั้นน่ะลอยตรงกลางนั่นแหละแค่นั้นแหละจะไปไกลแล้ว
ไปลอยบนที่
นี่แหละตรงนี้แหละ
ลอยทำไมไกล
วิ่งมาทำไมนั่นเนี่ย
อ๋อมา
มา
ทักทายมันเตะเอาบอก
ทักทายทักทายทักทาย
ทักทายพ่อท่าน
นั่นแหละนั่นแหละหยุดแล้ว
นั่นแหละลอยตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละ
ลอย
หมุนไปเขาก็ลอยไปเรื่อย
วันนี้มันวันพุธแล้วเอ้ยพฤหัสแล้วนี่ลอยพฤหัส
ลอยพฤหัส
น่าจะลอยวัน เอ้ยรหัสมืออ่ะไม่มีรหัสมือเลยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
รหัสกลุ่มไม่มีเหรอ
กระเทียมกระเทียม
วันนี้กวน
ใช่พวกเจ
โอ้เดคูล่าโอ้
เป็นที่เบรก กราบนมัสการค่ะ
มันต้องมีรหัสค่ายดิ
ต้องรหัสใหม่อโศกกันที่
อโศกค่ะ รหัสใหม่ต้องอโศกค่ะ
ยังไม่ได้เตรียมกัน
ยังไม่ได้เตรียมค่ะดูอโศกใจระทึก เออน่ะน้องปุณชี้แล้วนี่ลงมาน่ะลงมาปลูกกระเทียม ลงมาแล้วลงมาปลูกเทียมแล้ว
เอาไปอีกเอาไปอีก
โอ้ยเหลือเยอะนี่เนี่ยเอาไปเจียวได้เนี่ย
เออเอาอีกอีกหน่อยมันจะได้เห็นเห็นญี่ปุ่นแล้วเออใช้ได้
คุณญาติร้านคุณหาย ญาติร้านหาย
กระเด็นแล้วเมื่อกี้
ไม่ดูไม่ได้ดูทางดูเจ้าปุณหรอคะ
คนอื่นไม่ดู
เป็นไงหนาวไหม
ยังไม่เห็นหลาน
หนาวไหมหนาวไหม
กำลังดีค่ะ
บอมันน้อยมันน้อยกว่าหมูมันน้อย
มันน้อยกว่าหมูกว่ามันหล่นมาค่ะ ลงมานี่ลงตัวเล็กนี่ลงมาปลูกกระเทียม ลงมาปลูกกระเทียมโอ้ยดูเสื้อน้อยดิ
ต้องมอง
ป้าเจือสวัสดียังป้าเจือ
มาด้วยโอ้
เฮ้ยนางงาม
มาแล้วเนี่ย
อันนี้ลงไปไม่ได้มันลงไปติดแน่เลยอย่างนี้
กลับมาแล้วเนี่ย
กลับมาเข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งเข้าฝั่งแล้ว
อ๋อ
เข้าฝั่งแล้ว
คงคงมากราบ
ขอให้รอนะ
เข้าฝั่งแล้ว
อ๋อเนี่ยทีมนี่ค่ะนี่ค่ะมารับคน
อ๋อนี่อยู่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ลอยยังไม่ลอย
อ๋อยังไม่ลอย
เออยังอยู่ยังอยู่
ไหน
นี่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
เอาวางเครื่องมารับคนนะ
จะไปไกล
จะไปเที่ยวไหมครับขี่เรือเที่ยวไหมครับ ก็นั่งรถนั่งตั้งนานแล้วนั่งเรือ
รถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้
ไหน
เออ
ไหน
ตรงค่ะตรงค่ะ
ตรงไปไงครับ
เขาไม่ได้มารอเราเขาจะมารับคน
เราจะมารับคนไปได้เนี่ยไปเที่ยวอุบลมั่ง
เอาคนเยอะแล้ว เดี๋ยวเรือล่ม
ไปได้ไปได้ไปเที่ยวอุบลเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวอุบลเลยอ่ะ
โอ้ยคนชอบเที่ยวอยู่เราไม่เชื่อชอบเที่ยวแล้ว
ไปไหลอยู่
พอแรงเพชรมาส่ง
อ้าว
โอ้ไม่บ้าน
เฮ้ยตาลตาลมานี่มานี่มานี่เฮ้ยโสดาโสดาโสดาบอกแล้วรับรองแล้ว
โสดาบัน
โสดาปฏิผลเลยนะ
โสดาบัน
เป็นโพธิสัตว์ด้วย
นี่
โอ้สมบูรณ์แบบเลย
อ๋อ
พ่อท่านครับ
พ่อท่านตั้งแนนขอกระดูกเนี่ยแบ่งมา
เก็บกระดูกไว้แล้วเดี๋ยว
แล้วค่ะ
หมดแล้ว
เก็บไปแล้ว
เหลืออยู่เหลืออยู่ขาวดีอย่างขนาดนี้
เออเก็บไว้เนี่ยเก็บไว้เนี่ย
ครับ
ขายาว
โอ้โหดีจัง
เยโตแล้ว
หนูเอาไปใส่ต้นมะนาว
ฝากไว้ฝากไว้อืม
หนูได้ขี้เถ้าไปสองผู้ถัง
เออสมควรแล้วผู้ใหญ่
ก็ไปทำน้ำด่าง
เออทำน้ำด่าง
เออก็คืนที่ล่ะ
โอ้ยมีหน่อไม้ด้วยเว้ย
ญาตินะยังนำไม่ยอมลงเรือ
อ้าวคนได้จะคืนก็คืนที่ล่ะ
ยายตาโตเมื่อกี้ป้า
อ๋อยังไม่ยังไม่ไปไปมาแล้วเนี่ยลอยมาแล้ว
บรรยากาศ
ไปมาแล้วเนาะ
ตอนลอยอังคาร
ป้าไปมาไปมาแล้ว
ดีอย่างไร
ป้าไปนั่งเรือมา
ล่มมาช่วย
มาช้าไปไม่ได้ลงเรืออากาศเย็น
อากาศก็เย็น
เจ้าน่ะต้องเลี้ยงป้า
เอา
ตื่นยัง
ญาติญาติ
โอ้ยคราวแล้วพ่อท่านก็มาพอดีกับแตงไทยอ่ะ
อืม
คราวนี้มา
เวลา
เจอพอดีคราวแล้วพ่อแตงไทยก็มาพอดีพ่อแตงไทยพ่อท่านก็มาเจอพอดี
ขอตรงไปนะคะพ่อท่านขอตรงไปนะคะ
ระวังระวังนะขอถอยหน่อยเดี๋ยวโดนครับ
กี้พ่อไม่ได้บอกให้พ่อแดงเพชรเขาไป
บ๊ายบายลูก
ไม่ได้บอก
พ่อแดงเพชรพ่อแดงเพชรพ่อแดงเพชรนะมาพี่
อยู่ยังไงข้างนอกตอนเนี้ย
นะครับ
อยู่จังไหนข้างนอกเนี่ย
รักษาการอยู่หน้าครับ
รักษาการอยู่หน้า
ครับ
เห็ดหน้าอยู่
บ่อเฮ็ดหน้าเฮ็ดอยู่ครับก็มีสวนปาล์มน้ำ
โอ้
ครับ
ก็เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดยังก็มาอยู่ในนี้
มันอยู่อยู่ครับผมเคลียร์ทั้งผุนแล้ว
โอเค
พอท่านเคลียร์แล้วก็สิว่ามา
มา
ลูกมาอยู่สาธุสาธุ
โผล่ไหมจ๊ะ
โอ้ยแก่แก่เท่าเข้ามารอเพื่อสุดชีวิต
ให้ดิฉันบ่อยบ่อย
แปลว่าบ่อยทำของเขาไหมหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่
ว่าไหม้ไปแล้วเลยครับ
ไม่
อ๋อไม่ เขามีเวทีด้วยนะ
เชียงใหม่นะ
เวทีลอยฟ้า
อ๋อมีลอยฟ้า
แล้วก็ลอย
เวทีลอยฟ้า
โอ้
โอ้มีบอกว่าเก้าอี้รับลม
ต้องแข็งแรงนะ
โยกไปโยกมาได้ไหม ไม่อยู่
โอ้
ไม่มีใคร
อากาศดี
แผงโซล่า
อากาศเจ๋าจริงๆ อากาศทะเลสู้อากาศนี่ไม่ได้หรอกอากาศทะเลเหนียว
เฮ้ยนี่น้ำดำนี่
น้ำดำ
กินน้ำแดงนี่น้ำดำ
น้ำเออน้ำดำ
โอ้มีทั้งชาเย็นแล้วก็โอเลี้ยง
อันนี้เอาเลี้ยงนะ อ๋ออันนี้แกงหน่อไม้ครับว่า
แกงเนี่ยสองข้างเลยเทียบกัน แม่น้ำสองสาย
น้ำแกง
พะแนงพะแนงแกงเผ็ด
คลองสองสี
มันแก่ตั้งหากเล่าแก่ไปอีกหนึ่งปีอ่ะ เออ ว่าไงคนรวย
มีอะไรให้เก็บแล้วแถวนี้
เก็บไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อย
เพราะว่าปลูกเขาไปอ่างเขาเป็นแน่นๆก็โอ้โห
โชคดีได้เลาะเที่ยวกับนั่งรถพ่อครู
ปุ้น
ตรงนี้มีขยะเลยครับ
มีสิ เราฟ้องอยู่
ใครใคร
เฮ้ยรหัสมือ
เอาสักขิมขิม
เสียงดีจำแบบเสียงดี
เรื่องเดียวกัน
น่าเห็นไหมยกมือแล้ว
กระโดดกระโดด
มันต้องมีรหัสมือดิ
รหัสมือมันเคยแล้วท่าน
เจอแล้ว
โซกาเฮ่แล้ว
เพราะว่ามันจำไม่ได้แล้ว
มันจำไม่ได้หรอ
มีอาบแดดก็สบาย
ครับ พิงแดดพิงแดด
แดดไป
ปูหอมค่ะปูหอม
มีตังค์นะ มีตังค์น้อยด้วย
ปลูกหอมขี้ดินแบบโคโลเคเล
ไม่มีปุ๋ยเลยค่ะ
เก่งก็เก่งอะไร
อันนี้เข่งเข่งใหญ่
มันไม่ลงไปอะไรมา
เข่ง
มอน
เก่ง
อะไรนะเรียกอะไร
โอ้เก็บเก่งนะ
มันต้องเก็บเป็นเข่งดิ
ชั่วโมงกว่าได้แค่นี้ดิ
เข่งน้อย
ขึ้นศาลา
เข่งน้อย
ไอ้นี่หลัวไอ้นี่ตะกร้าไม่ใช่เหรอ
งั้นว่าชั้นสี่ไม่ขึ้นเหรอ
กล้า
ชั้นสี่ไม่ขึ้นเหรอ
ชั้นสี่ไม่ขึ้นชั้นสี่อุดมสูอุดม
นี่
ชั้นสี่อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อจากเข่งเป็นตะกร้านะ
ยิ่งดีก็
น้อยไป
มันเล็กไปใช่ไหมเข่งมันต้องใหญ่เพราะท่านว่าเข่งนี่มันใหญ่นะใส่ใส่อะไรได้ทุกอย่าง
ใช่
ใส่ผักใส่ขยะใส่
ใช่เออ
ระวังระวัง
หม่อนเยอะมากเลยมันแห้งอยู่บนต้นเสียดาย
ไม่มีคนเก็บนะ
วันละเก้าเหรอคะ
ไม่พอ
สวนวันละเก้าเหรอ
อ่าใช่ไม่สวนที่เบิ่งฟ้าใช่ไหม
แล้วกินไปกี่ลูกแล้วกินแล้วกินไปกี่ลูกแล้วอ่ะ
มันนับไม่ถ้วน
อันนี้ที่เหลือ
ไม่ชิมดูว่าต้นไหนต้นไหนหวานต้นไหนสวยมากเลยแต่ถ้าล้างแล้วมันแฉะอย่าล้างเลย
ใช่
อ๋อแห้งอ๋อห้ามล้างเหรอ
ใช่
แล้วมันไม่สกปรกเหรอ
ไม่ล้าง
เหรอ
มันอยู่บนต้นจะไปสกปรกแล้ว
อ๋อ
อยู่บนต้นมันก็ล้างหน่อยนึง
ไปดูสอนรามสวนสวนราม
สวนสวนรามกลุ่มหนึ่ง
ลุงไม่ล่มนี่ลุงไม่ล่มทำอะไร
อะ
ลุงไม่ล่มทำอะไรสอง
อ๋อมาอยู่นี่เหรอ
อ้าวกองเชียร์
เร่มก็มาทำอะไร
เชียร์ไทยเชียร์
สรุป
ไทยเนี่ยไทย
ตัวติดที่ตังนั่ง
ซันตาคลอส ซันตาคลอส
ไปล่มนั่นเราชอบใจชอบใจลงไปล่ม
ฟักทองนี่
ลงไปล่มมาไป
ใช้ขี้เถ้าสม
ท่านดูหมอนท่านเด็กไปเก็บมา
แหนแดง
ที่เบิงฟ้า
อ๋อมอนมอนร้านเบิงฟ้าจะหวาน
นี่ท่านว่าท่านท่านถามว่ากินไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
ชิมได้เลย
ไม่ต้องล้างใช่ไหม
ที่เหลือในเหลือกินกินไปจบอ่อนแล้ว
ทานทาน
เพราะว่า
กับพ่อมันไม่ใหญ่เท่านั้น
เราให้ให้น้ำมันไม่มาก
ท่านสวยแค่ไหนดูที่ไปตั้งแต่
มันเลยหวานมีของไส้ไก่ป่ะครับ
ของไส้ไก่
มันเลยหวานมีของไส้ไก่
ของไส้ไก่ work เขาจะได้ไม่ว่าเรา
แล้วก็มีน้ำใต้ดินด้วยมีน้ำใต้ดินด้วยมีน้ำใต้ดินด้วย
นี่ดูดู
น้ำฉี่เข้าไป
ตากลม
เอาเลยน้องปุณกินป่ะน้องปุณ
อ่ะนี่นี่
กินเลย
ยิบยิบ
กินให้ดูเลยกินโชว์แล้ว
ก็กลัวก็ไม่รู้จัก
ไม่อ้าปากไว้
อะไรอะไรวิ่งไปวิ่งมา
อะไรเปล่าเปล่า
จะทำอะไร เขาจะถ่ายรูปเขาจะถ่ายเก็บภาพ
เราส้มถ่าย เรียกว่ามือปืนปาลาปาปาลัสซี่
บาลัสซี่ก็ต้องแอบ
โอ้ย ทำมันโนมมาเที่ยวด้วยเอา
พาแวะมาเจอพ่อพอดีเลย ใหญ่นู้นการค่ะ น้องคุณด้วย
ปีเดียวกันนั่นแหละ
แก่กว่าเมื่อนั้นปีไหมเหรอ
ปีเดียวกัน
อ้าว
เจ็ดเจ็ด เรามันก็พอได้อยู่เนาะ ปีเดียวกันแต่ละคนแต่ละคนก็ดูงอกแงกงอกแงกไปหมดแล้วเราก็ยังพอเออ
รถได้
พอปึ้งปังอยู่บ้าง
อ๋อนี่นี่นี่ตักแหนเนี่ย
โอ้นี่เออแหนแดง
อ๋อ
ทำไมมันเขียวไปหมดเลย
แหนแดงกำลังดัง
แหนแดงอะไรเรามันเขียวอย่างเงี้ย
เล่นอะไรเล่นอะไร
ทิ้งแล้วอ่ะคว่ำแล้วนะ
เราไปปลูกตรงที่รากผักบุ้งขึ้นใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ตรงสวนฟ้าดินค่ะ
เออ
ค่ะ
ไหน
ค่ะทำได้ไปหลายกระชังแล้วค่ะท่านประมาณสี่ห้าค่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
แหนแดง
มีอะไร
อันนี้อ๋ออันนี้ปัก
มันก็คง
ดีนี่จะมีอะไรใหม่ๆแปลกๆไปเรื่อยอ่ะ
แหนแดง
เนี่ยถังหญ้าเอารถไถมาถัง
อ๋อซื้อรถไถมาถางหญ้านะ
โอ้ยนั่นเอาแบ็คโฮแปดร้อยมา จกหญ้า
หญ้า ทำแปลงขึ้นแปลง
แบคโฮแปดร้อยมาเก็บลูกมอน
ที่ไหนสูง
เดี๋ยวอันนี้ให้พ่อครูเทศก่อนแล้วค่อยเป็น
เฮ้ยใหญ่แค่ปลา
นี่ไม่แพ้เปี้ยเปี้ยฝากแบบว่าลองลองบอกว่าบางมีอะไรบางๆลงลอง decorate อะไรที่มันบางๆลง
ไหน
ก็ท่านนั่งบนนั่นเหรอ
ไม่
นี่
มันไม่ได้ตลอด
ให้นั่งตรงไหน
อ๋อ
ก็ decorate
ตรง background เป็นตอยางครับ
อ๋อ
เพราะว่าภาพมันจะ
อืม
แล้วเอาต้นไม้หรืออะไร decorate
เพราะท่านนั่งตรงไหน
เดี๋ยวจะทำตรงนี้
ตรงแท่นขึ้นนะหน้า
ครับ
หน้าตอไม้
เออ ชื่อสวนเนี่ย มอง ชื่อสวนรามเนอะ
สวนราม
สวนสวนคืออีสวนนะ
สวนคือสอคอบอแหวนรอเรือนะ
สวนราม
ตัว
เปลี่ยนเอา
สวนราม
สวนรามไม่ไม่ใช่สวนผลไม้
แล้วรามมีไปยันน้อยไหมครับราม
ไม่ต้อง
ไม่มีไม่มี
ครับ
ย่อ
สาราลักษณ์สวนราม
สวนราม
เพื่อจะทำป้าย
มองเวียกลาดเอ้ยมองเวียกลาด
เดี๋ยวนี้จะทำป้ายเพื่อฟ้าดินข้างหลังครับ ตรงตอไม้
อืม
นี่มีสามห่วงสามห่วง
วันนี้วันเกิดแล้วหนึ่งขวบ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มันแก่
ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้บ่าย
แก่ไปอีกปีหนึ่ง
แพ้ปลาใหม่แล้วเนอะต้องไม่มีปลาใหม่ละ
นี่อ๋อ
มามามา
โอมิโตะ
มาละมา
ไม่ล่ะเดือดมาก
เดี๋ยวเชื้อเก่าขึ้น
ไปไหนหมดอ่ะไอ้บึงไอ้แวงไง
ไอ้บึงอ่ะไอ้บึง
ไอ้บึงไอ้บึงไปไหนหมดไอ้บึงไอ้แวง
ไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งเลยพอทัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเรียกได้
ไปอยู่กับ
มีคาถาเรียก
รู้ที่อยู่ด้วยมือแล้วบอก
ไปอยู่กับทองใบ
เป็นเจ้าของแล้วนะ
ถ้าให้ทองใบเลี้ยงนี่ต้องให้แกเบิกเงินหน่อยเนาะพ่อเนาะแกไม่ไหวแกมาขอฉันด้วยฉันก็ไม่ให้
เขามีคาถาเรียก
ต้อง
ขนมปังขนมปัง
คาถาคาถาเรียกมันขนมปังโยนป้ามาเลย
มีภาชนะ
ผ่านไปแถววงฆราวาสมา
อยู่แถวไหน
เหรอ
ครับอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เออ
ตั้งกองตั้งกองตั้งเครื่องเดี๋ยววันนี้
ตั้งแล้ว
ที่ไหนตั้ง
แต่ว่าซ้อมกันที่นั่นแหละ
ซอยนี้ซอยซอยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ ที่แฟง
ไอ้ซอย
ถอยหลังก็ได้นะครับถอยหลังไปดูก็ได้นะ
ไม่
นี่ไงบ้านในวัดน่ะ
อ๋อบ้านช้างเหรอ
ครับ
ใช่ถอยหลัง
บ้านช้าง
บ้านช้างสี
เหรอ
ช้างช้าง
นี่กลับตรงนี้ได้ครับนี่เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังกลับ
อ่าดูหลัง
ครับกลับนี่เลยครับทดสอบความแข็งแรง
ไม้หมอนไม้
ไม้หมอนรถไฟครับ
ปากรอยล้อนี่โอ้ไม่มีน็อตแทงล้อนะ
ไปด้วยไปไม่มองไป
อย่าเพิ่งหักครับอย่าเพิ่งระวังครับระวังครับเดี๋ยวได้ต้นหญ้าครับ
ผ่านผ่านผ่านครับผ่านผ่าน
หักครับ
การต้นนี้ฉันปลูกเด้
เนอะ
ทำ
ได้ด้วย
แต่ก่อนสวนฉันอยู่ตรงนี้
ต้นเนี้ย
เหรอ
โอ้
ก็ต้องมาดูแลดิ
ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่นี่อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตุ้ม
ลองเจอ
ชนแล้ว
เจอแล้ว
ตุ้มเลย
ชนแล้วจะบอก
ฝากที่เล็กไว้หน่อย
เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนนอก
พ้นเหรอ
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวหัก
เอาทองมาปิด
พ้นเลย
โอ้ดีเว้ย
ฝน
เทียนหน้าดูให้มันเร็ว
อ่าไปดูวงฆราวาสไปดูแล้วต้องจ่ายตังค์แล้วเปล่าเนี่ยดูวงฆราวาสน่ะ
ฆราวาส
เฮ้ยวงฆราวาสเล่นฟรี
ไม่จะไปจะไปดูตอนนี้ต้องจ่ายตังค์นะ
เฮ้ย
ถ้าจะให้เลิกเล่นต้องจ่ายตังค์
เออพวกนี้เล่นไม่ยอม
เออใช่ถ้าจะให้เลิกต้องจ่ายตังค์ให้เล่นไม่มีตังค์เสียตังค์หรอกแต่ให้จะให้เลิกเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์
มีคนก็ดูเล่น
ไม่มีคนนี่เป็นเรื่อง
โอ้นี่ที่ฟังธรรมรอบๆโอ้เยอะแยะหมดเลยเนี่ย
ที่ฟังทำเยอะค่ะ
จะให้เลิกต้องจ่ายตังค์พวกนี้พวกนี้
ทำอะไรพระกิริ้ว
ผักลิ้วห่อทอง
มือเบส
เราจะป๊อปยังไง
ป๊อปก็มา
ไหนซ้อมยังเริ่มซ้อมยัง
ยังเลยครับ
มาดูเนี่ย
ออกอัลบั้มใหม่
โอ้ยในเราเวที
ทำการครับ
ไม่ได้ไปตั้งเวทีเลยเหรอ
อันนี้ซ้อมพร้อมบันทึกตรงนี้ก่อนครับ
อะไรนะผู้ผู้ฉลาดสร้างอาหาร คนฉลาดสร้างอาหาร
นุ้ยหายดียังนุ้ย
เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักลดตามที่ตั้งไว้กับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาตอนนี้ดิร้อยกว่า
โอ้ยป๊อกมาแล้ว
มันมิกใหญ่มากนะอ่านี่หัวหน้าวง
ดมก็อ่าป๊อกมาแล้ว
ไม่ใช่หัวหน้าวงนะฟองเยี่ยม
อ๋อฟองเยี่ยมหัวหน้าวง
อืมมาพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาเลย พ่อผ้าอยู่ในกระเป๋า
แล้วไว้ใจได้
ผ้าเช็ด
เฮ้ยไปดูยังคิดตั้นน่ะโตแล้ว
โอ้หวังปกติเขาไม่ถึงปีเขาได้กินสองปีได้กินลูกแล้ว
โอ้ยนี่ปลูกหลายปี
ลำไยคิดตัน
เฮ้ยเอามาให้ถึงปีได้ยังยังไม่ถึงปีนี่
โอ้แต่ท่านไปเลี้ยงอยู่ในถุงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลงดินแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ
ลำไยเหรอฟอง
ลำไยคิดตัน
ลำไยคิดตัน
คุณเตรียมร้องเพลงแล้ว
มันจะแพงเขาขายกิโลละพันนั่นแหละ
แม่งก็แพง
แพงแพงบ่ายไผ่
โอ้ยามันสามมีต้นเดียว
วันนี้ก็ตรงนี้ก็จะคิดก็คิดไปครับเสียงดัง
ง่วงแล้วมั้งนี่ตื่นตีห้า
หมดฤทธิ์แล้วจะหมดฤทธิ์แล้วในคอคอเอียงแล้วอ่ะ บีบที่ไร
บอกหนูมาขอเพลงให้พี่เบิร์ด
หมดฤทธิ์
เอาปิ๊กปิ๊กยังไม่มาเหรอปิ๊กอ่ะ
พี่โตกำลังมาเดี๋ยว
บ้านไกลเนาะ
ไม่มีผู้บังคับบัญชา
บอทบ
มีพบทบ
คำสั่งยังไม่มา
เรียกสายพ่วงอยู่ข้างหลัง
อืมพ่วงเยอะ
มีพบทบด้วยมีสายพ่วงด้วย
มันพอนอนเหรอบ้านหลังน้อยเนี่ย
โอ้สบายครับเป็นบ้านทะลุปูโป่งครับมองซ้ายทะลุขวามองขวาทะลุซ้าย
ผู้ใดกลดังที่สุดนะฮะ
รับทุกทิศ
เออผู้ใดกลดังที่สุดนะ
นู่นนู่นนู่นไปคืนทั้งคืนเลย
เนี่ยโอ้
เฮ้ยเหรอ สีข้าวทั้งคืนเลย
บ้านนี้เลี้ยงเสือครับทำไมนอนเป็นเสียงเบสหรือเปล่า
โกนเป็นเสียงเบส
ไม่ไรก็โครกว่า
อ่าหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแบตเตอรี่แล้วเหรอ
คอหักแล้ว
หมดแบตแล้ว ว
ยาวยาวยาวเนี่ยสองวัน
ไม่ใหญ่เล่นอะไรไม่ใหญ่
ดูหลัง
ตกลงเทศเทศที่นั่นแล้ว
อ่าปิดถนนเลย
ปิดถนนเลย
นะครับ
ดูหลังดูหลังดูหลัง
มาเลยครับยาวครับยาว
ไม่รู้จะมีอาหารแจกแถวนั้นบ้าง
นี่
ยาวครับยาว
ฟังเทศนะฟังเทศจะกินอาหารร้องเพลงร้องเพลงตอนคารวะ
เดี๋ยวชนครับเดี๋ยวชน
จนเราจะบอก
ท่านไหนอยากได้เจิม
สายแลนไหมสายแลน
แลน
ม่อนม่อนถามม่อน
เรียกเสียงอะไรเรามีเพลงใหม่เหรอ
เพลงนั่นแหละ
ครับ
ฉลาดคนฉลาด
คนฉลาด
คนฉลาดก็ได้เพลงใหม่มา
จะจะลิปซิงค์เหรอ
ก็เนื้อไอ้ทำนองเก่าเอาเนื้อมันมาใส่
เหรอออกไปทางนี้ได้เหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ติดติดไอ้เสาไอ้ซีเมนต์ขวางอยู่
ปิดข้างหน้านู่นอาจจะได้นะเวอร์กับโซแลนด์หน่อย
เอออันนั้นได้ได้ยกสแลนออกได้ดูซ้ายดูไฟดิกระจกดิครับพอครับ
เออมุดเอาเพราะเอามุดเลยครับ
ระวัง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 เท้าระวังเท้า
มันจะตกข้างนี้อ่ะเนี่ย
อันนี้คันเดียวเท่านั้น
คันนี้ไม่มี
ช่วยเห็นพอดีเลยรถอะไรมุดมาเลย
ได้ออกได้ทะลุเลย
ดีคันนี้ไม่มีโซลาร์เซลล์ไม่ติด
เดี๋ยวผู้ช่วยเห็นแล้ว
ช่วยเห็นเลยเมื่อกี้ใช้รถจิ๊กไหมเหรอเมื่อกี้
ครับ
ลุงเตรียมสิบมาดำสั้นนะแล้วนี่นี่นี่
อ้าว
ผักมันเริ่มเขียวนะ
โอ้พ่อหายแล้วกระชังแหนแดงเนี่ยเรามีเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เฮ้ยนี่ผักชีนี่นาเนี่ย
ผักชีผักชี
แจกนี่ค่ะทำบ่อเสร็จแล้วค่ะ
พร้อมแจก
พร้อมทุกเรื่องแต่ยังไม่มีของเลย
สามวันแจกได้
นี่ปูผักชีนี่สิกมา
เอาหน้าท่านเอาหน้าขยงก็มีขยง
ขยงขยงปักกระแยงปักกระแยงนี่นี่เยอะนี่นี่ตัวปักกระแยงหอมดอกปักกระแยงนี่
ไปดูไอ้นั่นก็ดีไปดูคอนเวิร์ต
คอนเวิร์ต
รถกระทมนะครับข้ามไปได้เลยครับเป็นไงแล้วเนี่ยนกเย็นก็ปลูกเรียนไม่มันใหญ่
รอดแล้ว
เออนั่นแหละ
นี่นี่บักเลนเนี่ยบักเลน
เออมันเต็มไปเลยเนี่ยนี่มัน
ออกดอกออก
เอากีตูหมักพริกหมักเล่นด้วยเอาปลาแดกมาอย่างเดียวผักฮงบักเฮงมีพร้อมบักนุ่งบักนาวมีพร้อม
พริกวันนี้พริก
พริกกระปูนี่ระปู
นี่ออกดอกเลยนะ ไม่ใช่ไม่มาออกดอกนะ ออกดอกเลยนะ
ผลงาน
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ออกดอก
อยู่หน้าโรงปุ๋ยไม่งามไม่ลงไป
เออลงไปนะ ปุ๋ยทั้งลง เสียชื่อหมดไม่งามลงปุ๋ยเสียชื่อ
สารรถน้ำอย่างดีฮะขับรถ
สู้ไอ้ถนนสุรินทร์ไม่ได้หรอกสุรินทร์ดังกว่าตั้งหกกิโลกว่าเนี่ย
ตรังค่ะตรัง
ตรังเนี่ยสุรินทร์เขาเจ้าของเอาที่สุรินทร์
ถนนทำการด้วยครับ
นี่ก็ออกดอกแล้ว
ที่นนปลูกได้เพราะว่าเขาผลแปดแปดแปดสี่ไงเขาไม่ต้องเสียค่านงค่าน้ำอะไร
ที่นั่นมันมีแต่ทองอุไรอย่างเดียวของเรามีปลาร้าด้วย
อ๋อ
มีส้มตำเรามีส้มตำ
ดอก โชว์ได้โชว์ได้